และแน่นอนค่ะวิธีนี้นะคะของเราเนี่ยไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบน เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยถูกกฎ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมไปถึงทำแล้วปลอดภัยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจึงกล้ามาการันตีนั่นเอง Hello สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจค่ะ หรือว่าแฟนเพจ Facebook นั่นเองทุกคน ซึ่งวิธีนี้นะคะสามารถทำได้โดยใช้มือถือด้วยนะคะเพื่อนๆ และขั้นตอนการทำก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทำง่ายมากนะคะ เราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ในการทำค่ะ เอาละค่ะ ส่วนใครอยากรู้นะคะว่าการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook เนี่ยเป็นยังไง ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไป add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ อย่าลืมเติม at sign เข้าไปด้านหน้าด้วยนะคะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการไลค์เพจ ห้าพัน คนค่ะ วันนี้นะคะเราลองใช้บริการแบบคนต่างชาตินะคะ แล้วนี่ก็คือราคาไลค์เพจ Facebook แบบต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ไลค์นะคะ สูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองซื้อที่ สามพัน ไลค์ค่ะ พอเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ให้เรานำภาพเนี่ยไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ไปที่หน้าหลักของเรานะคะ แบบนี้เลย กดจุดสามจุดค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ ไปส่งให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราคือ สองพันสี่ร้อย ไลค์นะคะ ก่อนเริ่มทำงานแอดมินก็จะ confirm ยอดเก่าก่อนเนาะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปรอยอดขึ้นนะคะ โดยการ refresh หน้าจอเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ในเพจนะคะ ก็จะมีแจ้งเลยว่ามีคนมากดติดตามเราเพิ่มขึ้นเนี่ยกี่คน จาก สองพันสี่ร้อย ไลค์นะคะ ตอนนี้ขยับไปอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ไลค์แล้วค่ะ ยอดจะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบเนียนๆเลย ตอนนี้ยอดคนกดไลค์เพจเราก็เพิ่มขึ้นเป็น สามพันหกร้อย ไลค์แล้วนะคะ ยอดทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ในที่สุดตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย ไลค์แล้วค่ะ จากเดิม สองพันสี่ร้อย ไลค์เนาะ เอาเป็นว่าเท่ากับตอนนี้เราเปิดการสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าร้านนี้ของจริงไม่จกตายอดขึ้นจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจหรือแฟนเพจ Facebook นั่นเอง จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ารอยอดไม่นานเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะได้ยอดจริงไม่ตกตา หากใครสนใจนะคะอย่ารอช้าค่ะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ ไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะทุกคน เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ แอทไซน์ ด้านหน้าด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ